ขอเลือกในนรกอีกสักเรื่อง อามีอสุรกายอยากฟังไหมเป็นเรื่องของอสุรกายคุณฟ้านวรัตน์
อืม
เรื่องอสุรกายฝนอะชอบชอบเล่าเรื่องผีๆพวกอันเนี้ยให้ฟังเพราะว่าตัวฝนเองอะเป็นคนชอบอะไรพวกนี้มาก คือทุกคนฝนจะเล่าอย่างนี้นะ ตอนระลึกชาติแรกๆอะพอเราขึ้นที่สูงอะเราจะรู้สึกพราวในตัวเองเราจะรู้สึกว่าฉันเป็นนั่นเป็นนี่มาแต่เมื่อไหร่ที่ตกนรกนะตกตกนรกหรือไปเป็นผีเป็นเปรต ไปทรมานนะมันจะล้างตัวตนออกหมดเลยแล้วมันจะรู้สึกว่าอุ้ย ไม่เอาแล้วกลัวกลัวมากยิ่งไปเป็นควายเป็นอะไรอย่างงี้นะจะยิ่งรู้สึกแบบโอ้ my god แบบไม่อยากเกิดแล้วไม่เอาแล้วกลัวเพราะว่ากลัวที่จะต้องแบบ เกิดแล้วเดี๋ยวมันก็พลาดได้อะฝนพูดอย่างนี้ดีกว่าต่อจะให้ขึ้นสูงขนาดไหนตอนที่ลงมามันพลาดกันได้รู้ไหมว่าตอนที่เราอยู่ข้างบนนะแล้วถ้าหมดบุญนะ จากเทวดาสามารถตกนรกได้เลยนะอันนี้คือเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาแล้วจะลงมาเป็นคนอย่างเดียวไม่ใช่นะคะเป็นเทวดาลงมาเป็นหมูเป็นเทวดาแล้วไปนรกเลยก็มีมันเป็นเรื่องของกรรมที่เราต้องใช้ไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาแล้วจะมาเป็นคนหรือการที่ตกนรกอะตกทีตกนานแล้วตกนรกนะกว่าจะมาเป็นคนได้นะ ตกนรกขึ้นไปเป็นผีเปรต แล้วเป็นนานนะเป็นเปรตแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นหมูหมากาไก่อะไรต่างๆก่อนแล้ว กว่าจะมาเกิดเป็นคนได้อะทุกคนโหฝนบอกเลยว่ายาว ยาวมาก ยาวสุดๆดังนั้นถ้าใครมาเกิดเป็นคนได้แล้วใช้ชีวิตอย่างประมาทนะฝนบอกเลยว่าพลาดพลาดมากชีวิตนี้คือพลาดสุดๆแล้วอย่างอสูรกายที่ที่ฝนไปเจอล่าสุดเมื่อเมื่อวันก่อนนะคะ ตัวแดงๆตาแดงๆตาแบบตาโตๆแล้วก็มีแบบปากฟันแหลมๆอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกแบบเล็บเล็บยาวๆอะไรเงี้ยมันหูสภาพน่ากลัวมากสภาพแบบ นี่มันชั้นจริงๆเหรออะไรเงี้ยแต่เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไปยึดขันนั้นไงว่าเป็นเราแต่อย่างนี้ฝนก็ดูแบบผ่านๆนะคะจะไม่ได้ดูแบบเจาะจงมากคือฝนปล่อยให้มันไหลไหลๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเจอชาติอสูรกายครั้งแรกนั่นแหละที่เคยเจอว่าอ๋อ เราไม่ได้เป็นแค่แบบเป็นผีเป็นเปรตหรือลงนรกตอนเป็นอสูรกายก็เจ็บนะมันเจ็บอะไรรู้ไหม ไอ้พวกส่วนต่างๆของร่างกายที่มันโผล่ขึ้นมามันทำให้เราเจ็บนะมันไม่ได้ทำมาเพื่อความน่ากลัวอย่างเดียวที่มันเกิดขึ้นอะมันจะบาดปากบาดหัวหรือบาดนิ้วอย่างเงี้ยเล็บแหลมๆที่เกิดขึ้นมันแทงนิ้วเต็งอะไรเงี้ยคือมันเจ็บมันทำให้เจ็บแล้วมันทำให้ทรมานมาก ตัวแดงๆตาแดงๆตาถลนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเจ็บเจ็บเข้าไปที่ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยทรมานทุกคนเรื่องเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องอะไรพวกเนี้ยมีแต่ พระพุทธเจ้าอะที่ท่านรู้ว่ารู้แบบชัดจริงๆว่ากรรมอะไรถึงจะส่งมาให้เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเล่าให้ฟังนี้ดีกว่ามันไม่ใช่ว่าทำชาตินี้แล้วชาติหน้าเกิดอีก กรรมนั้นมันจะส่งผลหมดในชาติเดียวไม่ใช่นะคะ พันปีที่แล้วที่เราทำมันเพิ่งมาส่งเอาชาตินี้ก็มี ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของบุญนะ บุญที่ทำมาก่อนในแบบแบบยิ่งถ้าใครเคยทำกับพระพุทธเจ้านะ ส่งผลยาวมาเลย สองพัน กว่าปีเนี่ยส่งผล หรือบางครั้งอ่ะการที่ทำกรรม ผ่านมาแล้วร้อยปีมันเพิ่งมาให้ผลก็มี ฉะนั้นนะคะการเรียงคิวของกรรมอ่ะมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ตัวเราหรือตัวเนี่ยจะจะไม่สามารถรู้ได้ แต่เราแค่จะรู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะได้รับกรรมแบบนี้ ส่วนกรรมที่ร้ายแรงที่สุด ฝนเชื่อว่าในห้องนี้ไม่มีหรอก แต่ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วแหละ กรรมที่ร้ายแรงที่สุดในสังสารวัฏแทบจะไม่ได้ผุดได้เกิดเลยคือ กรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ กรรมที่ทำกับพระพุทธเจ้า กรรมที่ทำกับพระอรหันต์ จำไว้เลยนะคะ เรื่องของพระบางคนอาจจะรู้สึกว่า เวลาเราเจอพระในข่าวเยอะๆว่าดีหรือไม่ดีช่วงหลังๆฝนอยากให้ทริคอย่างนี้นิดนึงว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินพระอะไรแบบผ่านๆนะ ให้มองทุกอย่างเป็นอุเบกขา ต่อให้ท่านจะมีข่าวดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ให้มองไว้เป็นอุเบกขา เราอย่าเอาตัวเราไปตัดสิน เพื่อ เพื่อเลี่ยงการชดใช้กรรมไว้ก่อน อ้อ มีอีกชาติหนึ่งที่เล่าให้ฟัง เป็นชาติของอา ฝนเป็นผู้ชายตอนนั้นย้อนไปแล้วเป็นผู้ชายแล้วเหมือนพูดไม่ดีกับพระ พูดไม่ดีกับพระแล้วไปตกนรกเป็นแบบลิ้นยาวอย่างนี้เลย ลิ้น ลิ้นยาวอย่างเงี้ย แล้วก็ถูกตัด ตัดอยู่อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เจ็บ แล้วตัดปุ๊บมันก็งอก แล้วก็ถูก ถูก ถูกตัด แล้วก็เลยย้อนไปว่าเอาทำไมมาตกนรกขุมนี้ เพราะว่าตอนที่เป็นคนเป็นผู้ชายเนี่ยไปเหมือนพูดไม่ดี พูดเพื่อให้พระองค์นั้นน่ะถูกคนอื่นมองไม่ดี ไม่ใช่แค่พูดไม่ดีกับท่านนะ เหมือนไปพูดว่าให้คนอื่นมองท่านว่าเออท่านเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ตกนรกเลย ลงหลุมยาว ถูกตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วก็งอกมาใหม่ เจ็บแล้วเจ็บอีก บางทีถูกแทกถูกหอก อ๋อตอนเป็นชายเจ้าชู้อะ ถูกหอก ถูกอะไรอย่างเงี้ย แทงที่หัว แทงที่ตัว โอ้ยทุกคน มัน มันดูแล้วมันอเนจอนาถอะ แล้วมันจะรู้สึกแบบเบื่อหน่ายในสังสารวัฏมากเลย เบื่อหน่ายในชีวิตมาก ต่อจะให้ไปเกิดเป็นสุลต่านที่รวยล้นฟ้านะ สุดท้ายก็ตาย ทำผิดอีกก็ตกนรก เนี่ยมันวนอยู่แค่เนี้ย แบบไม่จบไม่สิ้นชีวิตคือ ชีวิตคือไม่มีอะไรเลย ยิ่งเห็นเยอะๆแล้วยิ่งรู้สึกว่า โอ้ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เป็นแบบเป็นของของหลอกทั้งหมดเลย นั่นแหละค่ะ ที่ ที่เล่าให้ฟังก็นี่แหละ เล่าให้ฟังขำๆนะทุกคน เล่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เดี๋ยวเอาไว้แบบทำกันได้ แล้วก็จะแบบรู้ว่าไอ้ที่บอกว่าน่ากลัวนี่มันขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ฝนดูผ่านๆแล้วค่ะ ดู ดูเพื่อล้าง ยิ่งเห็นเยอะมันจะยิ่งล้างตัวล้างตนล้างกิเลสในใจเราได้เยอะมาก ประมาณนี้ สวัสดีค่ะพี่มะยง
สวัสดีค่ะคุณครูน้องน้ำฝน อืมมาขอการบ้านไว้ก่อนค่ะเผื่อสัปดาห์หน้าแฟนพี่เขาลาพักร้อน ไปต่างจังหวัดอาจจะอด อาจจะอดมาสนทนากับครูน้ำฝน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แล้วพี่มะยมเป็นเดี๋ยวนะ พี่มะยมเป็นไงบ้างช่วงนี้
เออพี่เพิ่งเข้าใจการบ้านครูน้องฝนแล้วก็เพิ่งเข้าใจว่าทำไมถึงไม่เข้าใจ เมื่อตอนล้างจานก่อนเข้า session นี้เองค่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปทำการบ้าน ก็คือพี่อ่ะ อ่าเวลาเวลาฟัง มันไม่ได้ใช้ฐานใจมันใช้ฐานหัวมันก็เลยฟัง ฟังการบ้านไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วว่า เอ่อมีสติสัมปชัญญะในการที่จะใช้ชีวิต ในการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละขณะขณะ แต่ถ้าไหน อันไหนเผลอก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็เผลออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็ มีสติเรื่อยๆเนืองๆเนืองๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ การบ้านครูน้ำฝน ก็มีอันนี้ก็คือว่าให้ balance ชีวิตนอกลานทางจงกรม แล้วก็ทำสมถะเยอะๆค่ะ
ของพี่มะยมตอนเนี้ยเรื่องหลักๆของพี่มะยมอ่ะเป็นเรื่องชอบน้อยใจ แล้วเวลาน้อยใจจะเป็นคนชอบเงียบ จะเป็นคนน้อยใจแล้วงุยงุยอ่ะ สาอะไรดีอ่ะแบบ งุยงุยงอยงอยอยู่คนเดียวอะค่ะ อันเนี้ยเป็นนิวรณ์ใหญ่ของพี่มะยมนะ พอน้อยใจ ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นโทสะโทสะคือความโมโห เพราะว่าเวลาที่พี่มะยมน้อยใจอ่ะบางครั้งอ่ะพอเราไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันจะกลายเป็นโมโห พอโมโหปุ๊บมันก็จะกลายเป็นความอัดแน่นในใจ แล้วตัวแล้วความเป็นตัวเป็นตนพี่มะยมก็จะเกิดก่อขึ้นมาในตอนนั้นเลยอย่างรุนแรงเลย ถ้า พี่มะยมลองค่อยๆแก้เรื่องน้อยใจ เอาลองเอาชุดนี้ก็ได้ค่ะลองคิดเหมือนกับว่า เนี่ยคนเนี้ยมาทำให้ไม่พอใจรู้สึกน้อยใจและเขาพูดไม่เข้าหูเลย แล้วเราเห็นว่าอ๋อมันน้อยใจเหรอให้พี่มะยมคิดว่าโอ้ยเรื่องแค่นี้เอง ไม่น้อยใจก็ได้เดี๋ยวรอเรื่องใหญ่กว่านี้ค่อยน้อยใจ ให้ให้คะแนนให้คะแนนความน้อยใจมาพี่มะยมไม่ต้องคิดเยอะฟังผ่านๆเหมือนคุยกับเพื่อนเหมือนพี่มะยมกำลังคุยกับเพื่อน ว่าถ้าเกิดเวลาน้อยใจให้คิดว่าความน้อยใจเรื่องนี้ให้คะแนนแค่ห้าถ้าให้คะแนนแค่ห้าไม่ต้องน้อยใจก็ได้มันเรื่องเล็ก ลองเอารอเอาเรื่องใหญ่ๆแล้วค่อยไปน้อยใจ ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ค่ะว่านิวรณ์ตอนเนี้ยพี่มะยมอะเรื่องเรื่องเรื่องอกุศลของพี่มะยมคืออารมณ์ไหนคืออารมณ์แบบไหน
อืม
เพราะพี่มะยมดูไม่ใช่คนที่ขี้โมโหแรงไม่ใช่คนขี้โมโหร้าย
อืม
เดี๋ยวกลับมาฟังย้อนหลังก็ได้ค่ะกลับมาฟังย้อนหลังก็ได้เหมือนเดิมตอนนี้ตั้งใจฟังเกินตั้งมันเลยคิดเยอะเกินไปเดี๋ยวฟังตอนที่ฟังเล่น
กำลังไปหา ค่ะ
ฟังเหมือนฟังเหมือนเพื่อนนะคะเหมือนเพื่อนโทรไปเมาว่าแต่เป็นเมาเรื่องแบบเรื่องดีหน่อยเรื่องมงคลหน่อยว่าเออเธอขี้น้อยใจนะเวลาเธอเจอเรื่องเจอคำพูดไม่ดีในระหว่างวันอะไรเงี้ยก็ลองปล่อยผ่านบ้าง
อืม
มันเหมือนจะเป็นเรื่องพูดง่ายๆแต่มันทำยากอันเนี้ยผลเข้าใจแต่ถ้าไม่ลองและไม่ฝึกมันก็จะไม่ผ่านไปสักที
คุณน้ำฝนพี่อะกำลังคุยข้อมูลดูว่าถ้าเป็นสิ่งเนี้ยพี่น่าจะพอกมาแบบ นานมากเลยอะ
นาน ใช่
พอกมาแบบนานมากเลย แบบว่า พี่จะน้อยใจแบบแบบมันเยอะมากๆเลยมันไม่ใช่แค่แบบตัวละครเดียวนะมันจะเป็นทุกตัวละครแบบ
เข้าใจค่ะ มันสะสม
แบบบางทีก็ คือไม่ใช่ว่าแค่ตัวละครด้วยนะอาจจะน้อยใจตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะแบบ อาจจะแบบ ถี่ถี่มากเลยถ้าคุณน้ำฝนไม่ชี้ให้ ไม่ชี้ชวนให้ดูก็ ก็คงจะไม่ไม่ทราบเพราะว่าพี่แช่อยู่กับไอ้ตัวเนี้ย จนมัน
ใช่ค่ะพี่มะยมมันเป็นการสะสม
จนมันพอก พอกมากจนพี่ก็ไม่เข้าใจตัวเอง
เพราะมันพอกเยอะไง เพราะมันสะสมเยอะมันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ คือให้เปรียบอย่างนี้นะ ธรรมะยิ่งสะสมเยอะก็ยิ่งไปดี สิ่งไม่ดีความขี้น้อยใจความโมโหร้ายยิ่งสะสมเยอะก็จะยิ่งไปทางนั้นเยอะ คืออยู่ที่ว่าพี่มะยมสะสมอะไรอะพี่มะยมชอบซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเข้าบ้าน สะสมเยอะๆก็มีเยอะ ถูกไหม สะสมอะไรเยอะๆก็มีอันนั้นแหละเยอะ สะสมความน้อยใจเยอะมันก็จะลามไปเรื่อยๆมันพอกพูนไปเรื่อยๆเหมือนที่พี่มยมบอกจากน้อยใจแค่คนเดียว แล้วก็เป็นสองต่อไปก็ใครพูดอะไรไม่เข้าหูกูน้อยใจมันหมดอะ ตอนนี้กลายเป็นว่าน้อยใจตัวเองที่รู้สึกว่าทำไมเราต้องน้อยใจกับทุกเรื่องด้วยวะ อะเริ่มไม่เข้าใจ แต่ให้พี่มยมลองใช้วิธีแบบ เอ้ยเรื่องแค่นี้เองปล่อยผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ตายเดี๋ยวเราก็ตายน้อยใจทำไมเสียเวลาชีวิตเอาเวลาไปมีความสุขอยู่กับลมหายใจดีกว่าเสียเวลาถ้าน้อยใจปุ๊บบอกไว้เลยนะน้อยใจปุ๊บเวลาที่เราจะมีความสุขลดน้อยลงเลยมันจะน้อยใจปุ๊บปัดทิ้งฉันจะมีความสุขเอาอย่างนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าแรกๆมันพอกพูนเยอะ ต้องบอกนะคะว่าจริตของแต่ละคนหรือแนวทางการปฏิบัติปฏิบัติของแต่ละคนอะบางครั้งมันต้องมันต้องดูวิธีของตัวเองด้วยว่าวิธีแบบไหนมันถึงเข้ากับตัวเองวิธีแบบไหนมันใช้กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยอืมลองดูค่ะพี่มยมพี่มยมลองฟังอีกกลับมาฟังอีกรอบแล้วคิดซะว่าเปิดเพลงฟังเปิดเพลงฟังเป็นเสียงฝนแต่เป็นเสียงเพี้ยน
เยอะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณคุณน้ำฝนมากๆเลยแล้วก็พี่ไม่รู้จะ celebrate เอ่องานวันเกิดครูน้ำฝนยังไงขอปฏิบัติบูชาครูน้ำฝนแล้วก็ครูทุกท่านเป็นการขอบพระคุณค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะพี่มยมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่มยมทำได้อยู่แล้วอย่างหนึ่งเลยบอกพี่มยมศรัทธาในตัวเองว่าฉันทำได้ฉันจะเป็นคนใหม่ลองดูทำได้สวัสดีค่ะพี่เก่ง